สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ผม StingyTheGame นะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ในเกม Roblox นะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ใน map Wacky Wizards กันอีกแล้วนะครับทุกคน โอ้โห ตอนนี้ครับมีการอัปเดตมาใหม่นะครับ ทุกคนก็คือไอเทมมาใหม่ แล้วก็อัปเดตเขาวงกตมาด้วยนะครับ ก็มีไอเทมส่วนผสมก็คือข้าวโพดนะครับ ทุกคนข้าวโพดนี่แบบเป็นส่วนผสมแบบใหม่ที่สุดเลยทุกคน เอาแหละ เราจะรีบไปเลยนะครับ เอาแหละนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะไปดูแล้วกันนะครับ รีบเดินไปเลยนะครับ เก็บ candy ด้วยนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราจะไปดูเขาวงกตที่อัปเดตมาใหม่นะครับ มาหรือยังครับ นี่นะครับทุกคนนี่เขาวงกตมาแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นอัปเดตมาใหม่นะครับ มันชื่อว่าจริงๆนะครับ มันเขียนป้ายว่าห้ามใช้ยาเวอร์ชันอะไรนะครับ โอเค ผมเข้าใจแล้วนะครับกลับร่างก่อน แล้วก็โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูเขาวงกตนี้นะครับ รู้สึกว่าจะมองไงนะครับ เป็นเขาวงกตผมจะซูมแบบนี้ไปแล้วกันนะครับ แล้วก็เดินอย่างนี้ใช่ไหมก็เดินอย่างนี้ใช่ป่ะ แล้วก็ไม่ง่ายไม่ยากเลยทุกคน พยายามเดินนะครับ นี่ ถือว่าใช้ได้นะครับ มองเอาชนติดอีกนะครับ เราต้องรีบเดินไปนะครับ แล้วก็ต้องใช้เวลานานที่จะหาไอเทมเรารีบเดินเลยนะครับ และมีผู้เล่นหนึ่งได้ยืนอะไรวะ ได้ยืนใช่ไหม ยืนรออะไรอยู่เนี่ย โอเค โห ไอตรงนี้รู้สึกมันจะเป็นฟักทองสีเขียวด้วยนะครับ เฮ้ย ใครจะรู้ทางออกไหมเนี่ย เอา อันนี้แหละทางออก นี่ ทางอยู่นี่นะครับ ตามลูกศรไปนะครับ นี่นะครับ เขาวงกตมันก็เล่นง่ายนะครับ แล้วก็ให้เราเดินไปทางนี้นะครับ เดินทางนี้นะครับ แล้วก็เดินตามเขาวงกตไปเลยนะครับ ก็ไม่ง่ายๆเลยนะครับ นี่ครับ เดินไปเรื่อยนะครับ เดินไปเรื่อยนะครับ นี่ โอเคนะครับโอ้ฉลาดว่ะ IQ 300 อ่ะทุกคน โคตรจะฉลาดเลยอัจฉริยะเกินไปนะครับ นี่ความอัจฉริยะมันก็ต้องเรียนรู้นะครับ เอา ไม่ได้เรียนรู้แล้ว มันตันแล้ว อ๋อ นี่ทางนี้ทางนี้ทุกคน อันนี้แหละทางนี้นะครับ โอเคนี่ แล้วก็เราก็มาเจออะไรเนี่ย ซูมหน่อย อ๋อ มีเจ้าตัวรูปนะครับกำลังโดนแมงมุมปลอมกำลังแมงมุมปลอมจะกัด จะกินรูปนะครับ โอ้โห แมงมุมกำลังจะกินรูปแหละ โอเค รีบไปเลยนะ โอ้ติดติดติดนะครับ เราขอมองซูมไม่ใกล้หน่อย โอเค มองซูมแล้วนะครับ เราขอลองชิดก่อนนะครับ เฮ้ย มองเห็นสบายเลยเนี่ย เขาวงกตนะครับ เฮ้ย ติดติดติดเฮ้ย นี่ครับทุกคน เรามาดูซูมก่อน มีรูปกำลังหาทางออก เขาวงกตไม่ได้นะครับ โอ้เป็นไรเพื่อน เดี๋ยวก็เจอเองทางออกอ่ะ โอเคนะครับ ทุกคนปล่อยรูปไปนะครับ โอเค ทีนี้เรารีบไปเลยนะครับ ซับซ้อนนะครับ ซับซ้อนมาก ตอนนี้เขาวงกตเราซับซ้อนมากนะครับ และให้เราเดินไปไหนเนี่ย โดนวนกลับมาใช่ไหมเนี่ย อ๋อ โอ้แล้วเดินออกทางไหนเนี่ย เอ้า มองเห็นยากอีก โอ้โห มองเห็นยาก ตอนนี้เราถึงเขาวงกตแล้วเหมือนจะใกล้แล้วนะครับ นี่ โห จะใกล้แล้วทุกคน นี่ โห ถึงแล้วนะครับ จะถึงแล้ว นี่ โห อัจฉริยะนะครับ โอเค จะใกล้แล้วนะทุกคน นี่ ไอเทมใหม่ส่วนผสมนะครับ นี่เลย ซูมก่อนนะครับ เดี๋ยวรีบไปดูเลยว่าเป็นไอเทมอะไรนะครับ ทุกคน เรามาถึงแล้วนะครับ มันจะเป็นไอเทมข้าวโพดนะครับ ทุกคน มันจะตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เรารีบหยิบไปเลยนะครับ นี่ครับ ไอเทมข้าวโพดนะครับ ไป เรามาปรุงยากันดีกว่าทุกคน ทีนี้ครับผมจะเอาข้าวโพดนี่ใส่เข้าไปทุกคน แล้วก็ลองมาชิมเปล่าๆดิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ใช่ข้าวโพดจริงหรือเปล่า ลองชิมกันดูดีกว่านะครับ เดี๋ยวนะ ผมไม่แน่ใจว่านี่คือแขนข้าวโพดหรือว่า candy วะเนี่ย โห โอ้แขนยาว candy ชัดเลยทุกคนไม่ใช่ข้าวโพดนะครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาข้าวโพดเนี่ยผสมสมองทุกคนมันจะเป็นยังไงครับ สมองได้นะครับ เรารีบไปชิมกันเลยนะครับ ทุกคนมา นะครับ เรากลายเป็นป๊อปคอร์นไปแล้วนะครับทุกคน เอ้ย เรากลายเป็นตัวป๊อปคอร์นไปแล้วทุกคน โอ้โห น่ากินนะ ขอกินป๊อปคอร์นในตัวเราก่อน ป๊อปคอร์นก็ข้าวโพดก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ เอาข้าวโพดใส่เข้าไปทุกคน ทีนี้ครับเราให้เอาเท้าใส่เข้าไปทุกคนจะเป็นยังไงนะครับ ก็ได้ไหม ได้ด้วยนะครับ มาลองมาลองชิมกันเลยทุกคนจะเป็นยังไงทุกคน มันชื่อว่า candy leg นะครับ ขา โอ้โหทุกคนดูดิ เรากลายเป็นขา candy ไปแล้วทุกคน โอ้โห เฮ้ยแต่ก็น่ากินนะ ถ้าเวลาหยิบกิน candy ก็ต้องกินตรงเท้าดิ เท้ามันก็อร่อยนะเนี่ย เอ้ยไม่กินดีกว่า เดี๋ยวเราไม่มีขาเดินนะครับ โอ้โห เอาน้ำผึ้งไปใส่เข้าไปนะทุกคน น้ำผึ้งใส่เข้าไปทุกคน แล้วทีนี้เราเอาข้าวโพดใส่เข้าไปทุกคนมันจะเป็นยังไงนะครับ มันก็ได้อะไรมาทุกคน เรามาลองชิมกันเลยนะครับ ยาอะไรนะครับ อ๋อ เรากลายเป็นผึ้งนะครับ โอ้ผึ้ง candy นะครับทุกคน อย่างเท่นะครับ โอ้โห เนี่ยครับ นี่ครับผึ้ง candy สามารถบินได้นะครับ นี่คือผึ้งสายพันธุ์ใหม่ มันคือผึ้ง candy นะทุกคน <laughs> เอาข้าวโพดใส่เข้าไปทุกคน แล้วก็ทีนี้นะครับ ให้เราเอาหูเนี่ยใส่เข้าไปทุกคนมันจะเป็นยังไงนะครับ ไม่ได้ ลอง fairy ใส่เข้าไปทุกคนมันจะเป็นยังไงครับ ไม่ได้นะครับ โอ้โห ส่วนผสมนี้ เอาแซนด์วิชใส่เข้าไปดูมันจะเป็นยังไงทุกคน แซนด์วิชได้นะครับ มันชื่อว่า poop popcorn ฮะ ขี้เป็นป๊อปคอร์นเหรอ ไหนลองชิมดิ อีขี้เป็นเม็ด ขี้เป็นเม็ด ขี้เป็นข้าวโพด อี โอ้ด้วยดิมีข้าวโพดกระเด็นออกมาด้วยนะครับทุกคน โอ้โห โอเค โอเค ทุกคน ต่อไปเราจะเอาข้าวโพดเนี่ยใส่เข้าไปทุกคนนะครับ ทีนี้ผมจะเอาดูโด้ใส่เข้าไปทุกคนมันจะเป็นยังไงนะครับ มันก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ลองเอา กิ้งก่าใส่เข้าไปทุกคนมันจะเป็นยังไงครับ มันไม่ได้เหมือนกัน กิ้งก่าก็ไม่ได้ ลองเอาระเบิดใส่เข้าไปดูมันจะเป็นยังไงทุกคนมา นี่คืออะไรนะ มันคืออย่าบอกนะว่าตัวระเบิดนะ ลองชิมก่อน ให้กด อ๋อ เฮ้ย อ๋อ มันคือปลาระเบิดทุกคนหุยอันนี้ได้ เอาไว้ปาซอมบี้ได้ทุกคน โอ้โหเท่อะอาวุธนี่สุดโกงอ่ะทุกคนนี่ เอาปลาไม่ได้ละ ปลา เอา ตรงปลาแค่ได้ครั้งเดียวเหรอ โอเค ทุกคน ตอนนี้เราจะเอาข้าวโพดใส่เข้าไปทุกคนนะครับ แล้วก็ทีนี้ เอาถั่วใส่เข้าไปทุกคน มันจะเป็นยังไงครับ ลองเอาใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วมันก็จะกลายเป็นถั่วนะครับ มา ลองมาชิมดูดีกว่าทุกคน ชิมเลย อ้าว ตัวระเบิดเป็นเม็ด ยาอะไรกันครับเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรได้ผลเลย โอเคนะครับทุกคนต่อไปนะครับ ทีนี้เราต้องเอาแมงมุมใส่เข้าไปทุกคนนะครับ แล้วก็ลองเอาข้าวโพดไหนข้าวโพดเจอแล้วข้าวโพดนะครับอยู่ตรงริมใส่เข้าไปทุกคนไม่ได้นะครับ แมงมุมผสมข้าวโพดไม่ได้นะครับ ทีนี้ผมจะเอาข้าวโพด ใส่เข้าไปแล้วก็ทีนี้เราเอา ปลาการ์ตูนใส่เข้าไปทุกคนมันจะเป็นยังไงครับอ้าวไม่ได้นี่หว่านะครับ ต่อไปพริกผสมได้ไหมทุกคนลองผสมดูพริกได้นะครับ มันคืออะไรครับ ทุกคนมาลองชิมกันเลยดีกว่า เฮ้ย เราตัวลอยทุกคน โอเคกลับร่างก่อน เดี๋ยวเราตายนะครับ โอ้โห ยาอะไรเนี่ยครับ ทุกคน รู้สึกว่ามันจะเป็นยาที่บินเป็นนอกอวกาศเลยทุกคน โอ้โห ยานี้แบบน่าจะเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนะครับให้เราเอาข้าวโพดนะครับ ใส่เข้าไปทุกคน ทีนี้ก็จะเอา Robux ใส่เข้าไปทุกคน มันจะเป็นยังไงครับ ไม่ได้จริงด้วยนะครับ Roblox ก็ใส่ไม่ได้ เอ้ย Robux ก็ใส่ไม่ได้นะครับ เราเอาปืนใส่เข้าไปนะ ปืนน่าจะได้ผลนะครับ ทุกคน ได้ผลจริงด้วยนะครับ มันเป็นปืนป๊อปคอร์นหรือเปล่า มา โอ้โห นี่ครับทุกคน นี่คือปืนป๊อปคอร์นนะครับ ทำไมมันเหมือนปืน ทำไมมันเหมือนปืนของเล่นมากเลยทุกคน เนาะ เหมือนสีเขียวอ่ะ ปืนของเล่นนะชัดเลยทุกคน มันจะยิงด้วยเศษข้าวโพดนะครับ ทุกคนนี่มันจะยิงเศษเหมือนข้าวโพดนะครับ ก็รู้สึกว่าคล้ายๆปืนของเล่นเลยนะ <laughs> โอเคครับ ต่อไปเลยทุกคน เราจะเอาผีเนี่ยใส่เข้าไปทุกคน แล้วก็ลองเอาผัก เอาป๊อปคอร์นใส่เข้าไปทุกคน เอาข้าวโพดใส่เข้าไปทุกคนจะเป็นยังไงทุกคน ลองมาชิมกันดูดีกว่า อ้าวไม่ได้นี่หว่าทุกคน ข้าวโพดใส่ไม่ได้ขอโทษด้วย ลืมนะครับ โอเคนะครับ ใส่ไม่ได้ผลนะครับ ก็เราต้องเอาข้าวโพดเนี่ยใส่เข้าไปทุกคน แล้วลองเอากระป๋องนี่ใส่เข้าไปทุกคนมันจะเป็นยังไงครับ ไม่ได้ด้วย ลบไปนะครับ ลองเอา โอ้ลืมเลยเอาสัตว์เลี้ยงใส่เข้าไปทุกคนมันจะเป็นยังไงครับ ไม่ได้นะครับ มันไม่ใช่ส่วนผสมนะครับ ส่วนผสมที่อยากจะผสมก็คือ อันนี้ดีกว่าทุกคนได้ผลไหม ได้ผลด้วย มันคือป๊อปคอร์นนะครับ อ๋อป๊อปคอร์นมัดนะป๊อปคอร์นมัดต่อยนี่หมัดป๊อปคอร์นนะครับนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮียเฮียเฮีย ตกลงนี่คือหมัดป๊อปคอร์นไหมเนี่ย โหหมัดอะไรวะเนี่ยยังกับซื้อป๊อปคอร์นมาเลยทุกคนโอ้โห ต่อไปทุกคนเราเอาข้าวโพดเนี่ยใส่เข้าไปทุกคนนะครับและทีนี้นะครับให้เราเอานกใส่เข้าไปทุกคนมันจะเป็นยังไงครับ มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนหุ่นไล่กานั่นเองลองมาชิมกันดูดีกว่านะครับหุ่นไล่กาแบบไหน นี่ครับนี่คือหุ่นไล่กานะครับหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ เหมือนตัวอะไรสักอย่างหนึ่งอะเหมือน Friday Night Funkin' เลยทุกคนชื่ออะไรนะซาดี้ทุกคนโอ้โหเหมือนซาดี้เลยทุกคนดูเท่นะ โอเคนะครับข้าวโพดใส่เข้าไปทุกคนแล้วก็ลองเอากบใส่เข้าไปทุกคนจะเป็นยังไงนะฮะ กบก็ไม่ได้ผลนะครับกบก็ไม่ได้ผลเหมือนกันนะครับ คือเราต้องเอาอะไรผสมดิสโก้ไหมทุกคนดิสโก้ผสมได้ไหม ไม่ได้นะครับดิสโก้ผสมไม่ได้ลองเอา ข้าวโพดใส่เข้าไปทุกคนแล้วก็ลองเอาฟักทองใส่เข้าไปทุกคนจะเป็นยังไงครับ สรุปคือมันไม่ได้หมดเลยนะครับ ฟักทองก็ไม่ได้นะครับ เอเลี่ยนใส่เข้าไปทุกคนแล้วก็เอา ข้าวโพดใส่เข้าไปทุกคนจะเป็นยังไงครับอ้าวไม่ได้เหมือนกันนะครับโอ้โหสรุปคือไม่ได้แน่นอนเลยนะครับ ไอเทมรู้สึกมันจะเยอะขึ้นนะทุกคนถ้าดูแบบเนี้ยดูลุมๆแบบเนี้ย ก็แบบจะเยอะขึ้นนะครับ โอเคทุกคนลองเอาหัวกะโหลกใส่เข้าไปทุกคนอันสุดท้ายเอาไปใส่เลยทุกคนแล้วก็ลองเอาไม่ใช่ลองเอาข้าวโพดใส่เข้าไปทุกคนจะเป็นยังไงครับ ไม่ได้เหมือนกันนะครับก็ต้นก้อนลาวาใส่เข้าไปทุกคนจะเป็นยังไงลืมเลย แล้วก็ ลองเอาข้าวโพดใส่เข้าไปทุกคนมันจะเป็นยังไงครับไม่ได้เหมือนกันนะครับโอเค สรุปคืออาจจะสมน้อยครับก็เหมือนเดิมดูดิ ส่วนผสมโคตรจะเยอะเลยทุกคนโอ้โหแบบเก็บสะสมเพราะว่าในอนาคตน่าจะมีอัปเดตมาใหม่มั้งโอเคทุกคน น่าจะประมาณการอัปเดตของไอเทมแบบหลายหมดเลยนะครับก็เขาวงกตก็มาแล้วนะครับเอาล่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับต้องพอเท่าแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนว่าเดี๋ยวคลิปยาวเกินไป ก็ทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ